รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีบทบาทมาก เช่น มีการใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสืบค้นข้อมูลหรือรับส่งข้อมูลระหว่างกัน ตลอดการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารทั้งองค์กรและภาครัฐ ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็คือการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างหรือจัดการสารสนเทศอย่างเป็นระบบและรวดเร็ว โดยอาศัยเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ องค์ประกอบของระบบสารสนเทศ ประกอบด้วย ฮาร์ดแวร์ หมายถึงตัวเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ รวมทั้งอุปกรณ์สื่อสารสำหรับเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์เข้าเป็นเครือข่าย เช่น เมาส์ สายสัญญาณ คีย์บอร์ด จอภาพ โมเด็ม และอื่น ๆ
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ผมครับ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง หนูค่ะ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดของฉัน นั้นมีไว้ทำอะไร มีใครรู้มีใครเข้าใจ ไหนลองใช้ให้ดู พร้อมแล้วลองกดให้ดูหน่อย ค่อยๆกดนะเออ กดพร้อมกันอย่ามัวนั่งเหม่อ ลองดูนะเธอลองดู กดกดกด กดกดกด กดอีกครั้งนะเธอ กดกดกด กดกดกด เก่งมากมากคนดี ฉันมีชื่อว่าเมาส์สะกดว่า MOUSE ลองจับฉันดูสิ แล้วลากไปที่ที่เธอต้องการ ลากฉันไปทางซ้าย ลากฉันไปทางขวา กดปุ่มคลิก อย่ารอช้า ลองเข้ามาคลิกกัน คลิก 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 คลิก
ซอฟต์แวร์ หมายถึง โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่าง ๆ ชุดคำสั่งถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ ๆ คือ ซอฟต์แวร์ระบบ หมายถึง ชุดคำสั่งที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ และทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ใช้กับคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ระบบแบ่งออกเป็น 1. ระบบปฏิบัติการ เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ทั้งหมดภายในคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างระบบปฏิบัติการ เช่น Windows Linux และ Mac OS 2. โปรแกรมอรรถประโยชน์ เป็นโปรแกรมที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของคอมพิวเตอร์ 3. โปรแกรมขับอุปกรณ์ หรือ Device Driver เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการติดตั้งระบบเพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถติดต่อหรือใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ 4. โปรแกรมแปลภาษา เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่แปลภาษาโปรแกรมที่เขียนขึ้นด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูง ให้เป็นรหัสที่อยู่ในรูปแบบที่เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ ตัวอย่างแปลภาษา เช่น ตัวแปลภาษา Java ตัวแปลภาษา C ข้อมูล ข้อมูลจะถูกรวบรวมและป้อนเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์โดยผ่านอุปกรณ์ของหน่วยรับเข้า เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ และเครื่องสแกนเนอร์ ข้อมูลต้องมีโครงสร้างในการจัดเก็บที่เป็นระบบ เพื่อการสืบค้นที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ข้อมูลจะถูกจัดเก็บอยู่ในหน่วยความจำ ก่อนที่จะถูกย้ายไปจัดเก็บที่หน่วยเก็บข้อมูล เช่น ฮาร์ดดิสก์ และแผ่นซีดี บุคลากร บุคลากรเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของระบบสารสนเทศ ในที่นี้หมายถึงบุคลากรที่เป็นผู้ใช้ระบบสารสนเทศ บุคลากรที่เป็นผู้พัฒนาระบบสารสนเทศจะต้องมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาระบบ ให้มีประสิทธิภาพในการทำงานได้ตามความต้องการของผู้ใช้ ส่วนผู้ใช้ต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถในการใช้งานระบบสารสนเทศและสื่อต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ระบบสารสนเทศต้องมีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่เป็นลำดับชัดเจน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจได้ง่าย และดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น ขั้นตอนการบันทึกข้อมูล ขั้นตอนการทำสำเนาข้อมูล ขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อข้อมูลได้รับความเสียหาย หรือเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ เกิดการชำรุดเสียหาย ขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้ควรได้รับการรวบรวมและจัดทำให้เป็นรูปเล่ม ประโยชน์และตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 1. ด้านการศึกษา เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ถูกนำมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการบริหารด้านการศึกษา เช่น ระบบการลงทะเบียน และระบบการจัดตารางสอน นอกจากนี้ยังใช้เป็นเครื่องมือในการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอน 2. ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ถูกนำมาใช้เริ่มตั้งแต่การทำทะเบียนคนไข้ การรักษาพยาบาลทั่วไป ตลอดการวินิจฉัยและรักษาโรคต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังใช้ในห้องทดลอง การศึกษาและการวิจัยทางการแพทย์ งานศึกษาโมเลกุลสารเคมี สามารถค้นคว้าข้อมูลทางการแพทย์ รักษาคนไข้ได้ด้วยการรักษาทางไกลตลอดเวลาผ่านเครือข่ายการสื่อสาร เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า EMI Scanner ถูกนำมาถ่ายภาพสมองมนุษย์ เพื่อค้นหาความผิดปกติภายในสมอง 3. ด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรกรรม เช่น การจัดทำระบบข้อมูลเพื่อการเกษตร และการพยากรณ์ผลผลิตด้านการเกษตร นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรม การประดิษฐ์หุ่นยนต์เพื่อใช้ทำงานบ้าน และหุ่นยนต์เพื่องานอุตสาหกรรมที่ต้องเสี่ยงภัย และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น โรงงานสารเคมี โรงผลิตและการจ่ายกระแสไฟฟ้า รวมถึงงานที่ต้องทำซ้ำๆ 4. ด้านการเงินธนาคาร เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ถูกนำมาใช้ในด้านการเงินและการธนาคาร โดยใช้ช่วยด้านการบัญชี การฝากถอนเงิน โอนเงิน บริการสินเชื่อ และเปลี่ยนเงินตรา บริการข่าวสารธนาคาร การใช้คอมพิวเตอร์ ด้านการเงินการธนาคารที่เรารู้จักนิยมใช้กันทั่วไป เช่น บริการฝากถอนเงิน การโอนเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ 5. ด้านความมั่นคง มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกันอย่างแพร่หลาย เช่น ใช้ในการควบคุมประสานงานของวงจรสื่อสารของทหาร การแปลรหัสลับในงานจารกรรมระหว่างประเทศ การส่งดาวเทียมและการคำนวณวิถีโคจรของจรวดไปสู่อวกาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศไทย มีศูนย์ประมวลข่าวสาร มีระบบจัดทำทะเบียนปืน ทะเบียนประวัติอาชญากร ทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการสืบค้นข้อมูลเพื่อสืบสวนคดีต่างๆ 6. ด้านการคมนาคม มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เช่น การเดินทางโดยรถไฟ มีการเชื่อมโยงข้อมูลการจับจองที่นั่งไปยังทุกสถานที่ ทำให้สะดวกต่อผู้โดยสาร การเช็คอินของสายการบิน ได้จัดทำเครื่องมือที่สะดวกต่อลูกค้าในรูปแบบของการเช็คอินได้ด้วยตนเอง 7. ด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการออกแบบ หรือจำลองสภาวะการณ์ต่างๆ เช่น การรับแรงสั่นสะเทือนของอาคารเมื่อเกิดแผ่นดินไหว โดยการคำนวณและแสดงภาพสถานการณ์ใกล้เคียงกับความจริง 8. ด้านการพาณิชย์ องค์กรในภาคธุรกิจใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในการบริหารจัดการเพื่อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับองค์กรในการทำงาน ทำให้การประสานงานของแต่ละหน่วยงานในองค์กรเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แนวโน้มการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เมื่อพิจารณาเครือข่ายการสื่อสารทั่วไปจากอดีตถึงปัจจุบัน เห็นได้ชัดว่ามนุษย์ใช้อุปกรณ์การสื่อสารแบบพกพามากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากวิทยุเรียกตัว ซึ่งเป็นเครื่องรับข้อความ มาจนถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ อุปกรณ์สื่อสารชนิดนี้ได้ถูกพัฒนาจนสามารถใช้งานด้านอื่นๆได้นอกจากการพูดคุยธรรมดา โทรศัพท์เคลื่อนที่รุ่นใหม่สามารถใช้ถ่ายรูป ฟังเพลง ฟังวิทยุ ดูโทรทัศน์ บันทึกข้อมูลสั้นๆ และก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ ด้านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในอดีตมักเป็นระบบที่ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เชื่อมต่อตรงโดยจุดเดียว ต่อมามีการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันภายในองค์กร เพื่อทำให้สามารถใช้ข้อมูลร่วมกันหรือเครื่องพิมพ์ร่วมกัน จนเกิดเป็นระบบรับและให้บริการ หรือที่เรียกว่าระบบรับและให้บริการ โดยมีเครื่องให้บริการและเครื่องรับบริการ การให้บริการบนเว็บ ก็นำหลักการระบบรับและให้บริการมาช่วยให้การทำงานง่ายมากขึ้น สะดวก รวดเร็ว เพราะสามารถทำงานได้จากที่ใดก็ได้โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยมีเว็บเซิร์ฟเวอร์เป็นเครื่องให้บริการ ด้านเทคโนโลยี ระบบทำงานอัตโนมัติที่สามารถตัดสินใจได้ตนเองจะเข้ามาแทนที่มากขึ้น เช่น ระบบการนำทาง ระบบจอดรถ ระบบตรวจหาตำแหน่งของวัตถุ ระบบควบคุมความปลอดภัยภายในอาคาร ระบบที่ทำงานอัตโนมัติเช่นนี้ อาจกลายเป็นระบบหลักในการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆ โดยเข้ามาแทนที่การทำงานของมนุษย์ มีการเชื่อมต่ออย่างกว้างขวางไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ความเปลี่ยนแปลงจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ความก้าวหน้าของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นไปอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองความต้องการด้านต่างๆของผู้ใช้ในปัจจุบัน ซึ่งมีจำนวนผู้ใช้งานทั่วโลกประมาณ 1,000 ล้านคน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ผู้ใช้สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา จึงทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ ทั้งที่เกิดประโยชน์และโทษ เช่น 1. ด้านสังคม สภาพเสมือนจริง การใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมโยงการทำงานต่างๆ จนเกิดเป็นสังคมที่ติดต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกกันว่า ไซเบอร์สเปซ ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การพูดคุย การซื้อสินค้าและบริการ การทำงานผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดสภาพที่เสมือนจริง เช่น เกมเสมือนจริง ห้องเรียนเสมือนจริง ซึ่งทำให้ลดเวลาในการเดินทางและสามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา 2. ด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ส่งผลให้เกิดสังคมโลกาภิวัตน์ เพราะสามารถชมรายการโทรทัศน์ที่ส่งกระจายผ่านทางดาวเทียมของประเทศต่างๆ ได้ทั่วโลก สามารถรับรู้ข่าวสารได้ทันที การใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ระบบเศรษฐกิจซึ่งแต่เดิมมีขอบเขตจำกัดภายในประเทศ ก็กระจายเป็นเศรษฐกิจโลก เกิดกระแสหมุนเวียนแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ระบบเศรษฐกิจของทุกประเทศจึงเชื่อมโยงและผูกพันกันมากขึ้น 3. ด้านสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีประโยชน์ในด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น ระบบป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง โดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมหรือภาพถ่ายทางอากาศ ร่วมกับการจัดเก็บรักษาข้อมูลระดับน้ำทะเล ความสูงของคลื่นจากระบบเรดาร์ เพื่อศึกษาการหาสาเหตุ และนำข้อมูลมาวางแผนและสร้างระบบเพื่อป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งแต่ละแห่งได้อย่างเหมาะสม ตัวอย่างอาชีพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตลาดแรงงานต้องการผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างที่แท้จริง ซึ่งงานด้านนี้จะรวมถึงงานด้านการออกแบบโปรแกรมต่างๆ งานด้านการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ งานด้านฐานข้อมูล งานด้านระบบเครือข่าย ดังนั้น องค์กรจึงมีความต้องการบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถในการบริหารจัดการ และพัฒนาซอฟต์แวร์ ตัวอย่างอาชีพ เช่น 1. นักเขียนโปรแกรมหรือโปรแกรมเมอร์ ทำหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานด้านต่างๆ เช่น โปรแกรมเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า โปรแกรมที่ใช้งานเกี่ยวกับการด้านบัญชี หรือโปรแกรมที่ใช้งานเกี่ยวกับระบบขนาดใหญ่ 2. นักวิเคราะห์ระบบ ทำหน้าที่ในการศึกษาวิเคราะห์ และพัฒนาระบบสารสนเทศ นักวิเคราะห์ระบบจะทำการวิเคราะห์ระบบงาน และออกแบบระบบสารสนเทศให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งาน ซึ่งอาจรวมถึงงานด้านการออกแบบฐานข้อมูลด้วย 3. ผู้ดูแลและบริหารฐานข้อมูล ทำหน้าที่บริหารและจัดการฐานข้อมูล รวมถึงการออกแบบ บำรุงรักษาข้อมูล และการดูแลระบบความปลอดภัยของฐานข้อมูล เช่น การกำหนดบัญชีผู้ใช้ การกำหนดสิทธิผู้ใช้ 4. ผู้ดูแลและบริหารระบบ ทำหน้าที่บริหารและจัดการระบบคอมพิวเตอร์ในองค์กร โดยดูแลการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบปฏิบัติการ การติดตั้งฮาร์ดแวร์ สร้าง ออกแบบ และบำรุงรักษาบัญชีผู้ใช้ สำหรับองค์กรขนาดเล็ก เจ้าหน้าที่ควบคุมระบบอาจต้องดูแลและบริหารระบบเครือข่ายด้วย 5. ผู้ดูแลและบริหารระบบเครือข่าย ทำหน้าที่บริหารและจัดการออกแบบระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และดูแลรักษาความปลอดภัยของระบบเครือข่ายขององค์กร เช่น ตรวจสอบการใช้งานเครือข่ายของพนักงาน และติดตั้งโปรแกรมป้องกันผู้บุกรุกเครือข่าย 6. ผู้พัฒนาและบริหารระบบเว็บไซต์ ทำหน้าที่ออกแบบพัฒนา ปรับปรุง และบำรุงระบบเว็บไซต์ให้มีความทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ 7. เจ้าหน้าที่เทคนิค ทำหน้าที่ซ่อมบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ ติดตั้งโปรแกรม หรือติดตั้งฮาร์ดแวร์ต่างๆ และแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดจากการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในองค์กร และ 8. นักเขียนเกม ทำหน้าที่เขียนหรือพัฒนาโปรแกรมเกมคอมพิวเตอร์ ในปัจจุบันนี้การเขียนโปรแกรมเกมคอมพิวเตอร์เป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคำ